สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ Nada พามาเที่ยวที่ สะพานสารสินนะคะ เป็นสะพาน แห่งเดียวนะคะที่สามารถ ข้ามเกาะภูเก็ตนะคะ สะพานสารสินนะคะ จังหวัดภูเก็ตค่ะ ถ้าว่าเราไม่มาทางรถเราก็สามารถ ข้ามเรือนะคะ มาทางเรือได้ค่ะ แต่ต้อง ไปขึ้นเรือที่แถวกระบี่แถวพังงานะคะ จะมีเรือข้ามเกาะนะคะทุกคน นอกนั้นก็จะเป็นมาทางเครื่องบินนะคะ อันนี้เป็นสะพานแห่งเดียวนะคะ ที่สามารถเข้าเกาะภูเก็ตได้ค่ะทุกคน นี่นะคะ วิวทิวทัศน์สวยงามมากนะคะ ที่ภูเก็ตจ้า บรรยากาศดีดีนะคะ Nada มาช่วงเช้านะคะ Nada พามาช่วงเช้าค่ะทุกคน นี่นะคะ บรรยากาศนะคะ เป็นสะพานที่ข้ามแม่น้ำที่สวยมากนะคะ สะพานสารสินสวยมากค่ะทุกคน น้ำก็สีสวยๆนะคะ ทุกคน ถ้ามาช่วงเช้าน้ำจะสีสวยมากค่ะ ช่วงกลางวันก็สวยนะคะ เรามองไปอย่างนี้จะเป็นสี แบบว่าสวยมากค่ะ น้ำสวยมาก นี่นะคะ ทุกคน ฝั่งนู้นก็จะเป็นเรือนะคะ มีเรือชาวประมง เรือของนักท่องเที่ยว เรือชาวบ้านอะไรแบบนี้นะคะ จะมาจอดนะคะทุกคน ฝั่งตรงนู้นก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ นี่นะคะ สะพานสารสินนะคะ พามาเที่ยวค่ะทุกคน พามาชมนะคะ พามาชมสะพานรักสารสินจ้า สวยมากค่ะ บรรยากาศก็ ดีดีนะคะทุกคน วิวหลักล้านนะคะ วิวหลักล้านจ้า ตรงนี้คนจะหยุดพักแล้วก็มาถ่ายรูปกันเยอะนะคะ ตรงสะพานสารสินนะคะ นุ่นเด็กๆก็กำลังตกปลากันนะคะ ทุกคน มานั่งตกปลากันจ้า บรรยากาศดีนะคะทุกคน ช่วงเช้าๆนะคะ บางคนก็มาเดินออกกำลังกายนะคะ เดินชมวิวทิวทัศน์ไปค่ะทุกคน นู้นมองไปสุดลูกหูลูกตานะคะ แม่น้ำไอ้น้ำทะเลนะคะ ทุกคนกว้างมากเลยค่ะ นี่ฝั่งนี้ก็ จะเป็นเรือชาวประมงนะคะ นู้นฝั่งนู้นนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นทางเดินไปสู่ เหมือนเป็นหอคอยเป็นศาลานะคะ ทุกคนนู่นนะคะ นี่คนก็มาตกปลานะคะ ไม่รู้ได้ปลากันไหมนะคะ นี่นะคะ คนมานั่ง ตกปลากันค่ะทุกคน โอ้เนี่ยค่ะปลาสดๆเลยนะคะ ทุกคนปลาทะเลจ้า นี่นะจ้า ปลาน่ากินมากค่ะ คนมาตกปลากันเยอะนะคะ ช่วงเช้าๆก็มาตกกันแล้วค่ะทุกคน นี่นะคะ ได้ปลาไหมเนาะนี่เนาะไหนเปิดดูสิ ว้าว อู้ค่ะปลานะคะทุกคนปลาสดๆจ้า ปลาทะเลอันนี้เหมือนปลาขี้ตังนะคะทุกคน เอาไปทอดอร่อยนะต้มส้มก็อร่อยจ้า นี่นะคะ นู้นนาดาเดินมาจากทางนู้นนะคะ นี่ทางนี้นาตาก็จะพาขึ้นไปบนศาลาหรือว่าบนหอคอยนะคะทุกคน สะพานสารสินนะคะสะพานรักสารสินจ้า ไอ้นู้นที่ว่าเห็นน้องสูงก็จะเป็นรถยนต์วิ่งนะคะรถยนต์วิ่งจ้ะ แต่ตรงที่นาดาเดินนี้ รถยนต์ไม่เข้าไม่ได้นะคะทุกคนรถยนต์เขาไม่ให้เข้ามาข้างในนี้นะคะ ยกเว้นรถเครื่องอะไรได้อะไรแบบนี้นะคะทุกคนรถยนต์ต้องจอดไว้ข้างนอกค่ะ นี่นะคะบรรยากาศตอนเช้านะคะบรรยากาศดีมากๆค่ะทุกคนสวยด้วยจ้ะ สวยมากสวยมากค่ะ ไปค่ะนาดาจะพาเดินขึ้นข้างบนนะคะทุกคน นี่นะคะเป็นสะพานข้ามทะเลเลยนะคะทุกคน เป็นสะพานข้ามทะเลจ้า ที่เห็นตรงสูงอยู่ตรงนู้นก็จะเป็นรถยนต์วิ่งนะคะรถวิ่งสวนไปสวนมานะคะรถวิ่งเข้าเกาะภูเก็ตวิ่งออกจากเกาะภูเก็ตนะคะจะมี2เลนค่ะทุกคนแต่ตรงนี้จะเป็น ห้ามวิ่งนะคะไม่รถวิ่งไม่ได้นะคะตรงที่นาดาเดินอยู่นะคะ นี่นะคะ ไปจ้านาดาจะพาขึ้นไปบน หอคอยหรือว่าศาลาของสะพานสารสินนะคะทุกคน นี่นะคะน้ำสวยมาก น้ำสีสวยมากค่ะ ตรงนี้ก็มีคนมาตกเบ็ดตกปลาอีกนะคะทุกคน ซื้อเบ็ดสักอันนะคะลองมาตกดูบ้างนะคะทุกคนน่าจะสนุกนะนาดาว่า วันไหนว่างๆต้องไปซื้อมาตกบ้างค่ะทุกคน นี่นะคะนาดาก็พาขึ้นบันไดนะคะทุกคน พาไปชมวิวข้างบนนะคะ วิวทิวทัศน์สวยมากค่ะ น้ำทะเลนี่เป็นอะไรที่สีสวยนะคะทุกคนสีจะโอ้สวยมากค่ะยิ่งช่วงเช้าๆช่วงเย็นๆจะสวยค่ะทุกคน ตะวันจะตกดินอะไรแบบนี้ก็สวยค่ะ นี่นะคะนาดาก็ขึ้นมาข้างบนนะคะนี่เป็นข้างบนค่ะทุกคนนี่นะคะ สวยมากค่ะ นู้นเป็นเรือนะคะ เป็นเรือนักท่องเที่ยว เรือประมง เรือคนหาปลานะคะ เรือชาวบ้านอะไรแบบนี้นะคะ ทุกคน นี่นะคะ ก็ขึ้นมาข้างบนนะคะ นี่นะคะ ลึกมากนะคะ ทุกคนน้ำตรงนี้นะคะ มันจะเป็นน้ำทะเลเลยค่ะ ทุกคน มันเหมือนอยู่กลางทะเลนะคะ มันมีสะพานข้ามไปเนี่ยค่ะ รถก็วิ่งสวนกันไปสวนกันมานะคะ ทุกคนเข้าภูเก็ตออกภูเก็ตค่ะ นี่นะคะนาดาก็จะเดินมาทางนี้นะคะ นู่นแฟนนาดาเดินอยู่ข้างล่างนู้นนะคะ ทุกคน นู้นนะคะ ตอหม้อสะพานใหญ่มากค่ะ ทุกคนนู่นนะคะ เป็นสะพานข้ามแม่น้ำนะคะ สะพานรักสารสินจ้า หรืออีกอย่างหนึ่งเรียกว่าสะพานสารสินนะคะ ทุกคน คือว่ามันมีประวัติความเป็นมานะคะ เป็นคู่รัก รักกันแล้วไม่สมหวังอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็มาที่นี้นะคะ ทุกคน นี่นะคะ สะพานสารสินนะคะ มาเที่ยวสะพานสารสินกันจ้า นี่มันมีศาลาอยู่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม มีอยู่สามศาลานะคะ ทุกคน สามหอคอยนะคะ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งเราเรียกว่าศาลาเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้แต่นาดาเรียกศาลานะคะศาลา หรือว่าหอคอยแบบว่าชมวิวทิวทัศน์อะไรแบบนี้ค่ะ ทุกคนนี่นะคะ เรียกผิดเรียกถูกก็ขออภัยเด้อค่ะ วิวทิวทัศน์สวยมาก นี่นาดาก็มาที่สองนั้นนะคะ มาจุดชมวิวที่สองค่ะทุกคน นี่จะมีบันไดให้เราขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ เมื่อกี้นาดามาอยู่ตรงนู้นนะคะ นี่เป็นอีกชั้นหนึ่งค่ะทุกคน สวยมากค่ะ นี่วิวข้างบนนะคะ จะมองเห็นน้ำนี่สีน้ำเงินออกน้ำเงินเลยค่ะ น้ำนะคะ สวยมาก สีสวยมากค่ะทุกคน ดูสีน้ำนะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นหาดทรายขาวๆนะคะ ทุกคนนู้นตรงนู้นเป็นหาดทรายนะคะ นี่รถก็วิ่งสวนไปสวนมานะคะ รถวิ่งเข้าเกาะออกจากเกาะภูเก็ตค่ะ เนี่ยนาดามาทุกครั้งก็ต้องมาตรงนี้นะคะ ทุกคนเพราะว่ามันมีสะพานที่เดียวนะคะ ที่เราสามารถเข้าภูเก็ตได้ค่ะ ถ้ามารถยนต์นะคะ ไม่มีทางอื่นเข้านะคะ เพราะว่าภูเก็ตเป็นเกาะค่ะ มีทางเข้าทางเดียวนะคะ ทุกคนนอกนั้นก็จะนั่งเรือหรือว่ามาเครื่องบินอะไรแบบนี้นะคะ ทุกคน นี่นะคะวิวทิวทัศน์สวยมากจ้า นี่ ดีค่ะทุกคน Nada พามาเที่ยวสะพานสารสินนะคะสะพานรักสารสินจ้า นี่นะคะ บรรยากาศดีมากค่ะสวยมากค่ะทุกคน วันนี้ Nada พามา เที่ยวสะพานรักสารสินนะคะหรือว่าอีกอย่างหนึ่งคือว่า สะพานสารสินนะคะทุกคนที่ จังหวัดภูเก็ตนะคะ วิวสวยมากค่ะทุกคนวิวทิวทัศน์สวยมากจ้า นี่นะคะ บรรยากาศดีมากค่ะทุกคน นี่นะ สวยมาก สะพานสารสินนะคะ อยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะคะทุกคนอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ นี่นะคะ อันนี้ Nada ก็ขึ้นมาชมวิวอยู่ข้างบนนะคะ อยู่ข้างบนสะพานสารสินค่ะ สวยมากค่ะทุกคนสวยมาก ลมเย็นสบายนะคะลม เย็นสบายจ้ะ นี่นะคะ อันนี้อีกฝั่งหนึ่งนะคะอันนี้เป็นอีกฝั่งหนึ่งจ้าเนี่ยจ้ะ สวยมากค่ะทุกคนสวยมาก ค่ะมาชมกันนะคะชมบรรยากาศ ที่สะพานสารสินนะคะอันนี้ก็เป็นพวงกุญแจนะคะคนมาห้อย พวงกุญแจไว้ค่ะทุกคนนี่นะคะ <laughs> คนมาห้อย พวงกุญแจไว้นะคะ สวยมากค่ะ Nada ไม่ได้ปีที่แล้ว Nada ก็ไม่ได้แวะเที่ยวนะคะปีนี้ก็เลยแวะเที่ยวสักหน่อยอะไรแบบนี้นะคะปกติ Nada จะเที่ยว ทุกปีนะคะ นี่นะคะ ไปจ้ะเดิน ลงข้างล่างนะคะทุกคน เสียงรถดังมากค่ะเสียงรถ ดังมาก นี่นะคะ ฝั่งนี้ก็ เดินไปฝั่งนู้นได้นะคะเดินไปอีกฝั่งนึงได้เลยค่ะทุกคนนี่นะคะ สวยมากค่ะทุกคนสวยมาก วิวสวยมากค่ะ ไปจ้า
นี่นะคะทุกคน Nada ก็ พาชมวิวทิวทัศน์นะคะสะพานสารสินจ้า วิวสวยมากค่ะทุกคนวิวทิวทัศน์สวยมากค่ะ บรรยากาศ ดีมากๆเลยนะคะช่วงเช้าๆนะคะ น้ำทะเลสีสวยมากค่ะทุกคน นี่นะคะ พามาเที่ยวสะพานสารสินนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางลงนะคะทุกคนทางลงได้ทั้งสองข้างนะคะข้างฝั่งสะพานกับข้าง ฝั่งแม่น้ำนะคะนี่นะคะ ตอม่อสะพานนะคะทุกคน นี่นะคะ น้ำทะเลที่ภูเก็ตนี่สีสวยมากค่ะ Nadaชอบมากเลยค่ะ ที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ ทุกคน ทะเลฝั่งอันดามัน Nadaจะชอบค่ะ ส่วน Nadaชอบฝั่งอันดามันนะคะ เพราะว่าน้ำทะเลมันสวยค่ะทุกคน นี่นะคะ วิวทิวทัศน์สวยมากจ้า สะพานสารสินนะคะ นู้นนะคะ แล้วก็ถ้าเราเดินกลับเราก็จะเดินตรงไปเลยนะคะ ทุกคน รถจะไปจอดอยู่ตรงนู้นนะคะ สุดสายไฟนะคะ ทุกคน สุดเสาไฟนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะทุกคน อยู่ทางใต้ก็เที่ยวทะเลเที่ยวภูเขาไปนะคะทุกคน บรรยากาศดีๆนะคะ ช่วงเช้า เราก็ได้มาเดินออกกำลังกายด้วยค่ะทุกคน สุขภาพแข็งแรงนะคะ ออกกำลังกายบรรยากาศดีนะคะ สมองก็ปลอดโปร่งนะคะทุกคน เดินมาดูเขาตกปลาหาปลากันอะไรแบบนี้นะคะ นี่นะคะ สะพานสารสินนะคะ น้ำสวยมากค่ะ น้ำทะเลสวยมากๆ บรรยากาศก็ดีมากค่ะทุกคน บรรยากาศดีมากๆนะคะ วิวทิวทัศน์หลักล้านค่ะทุกคน บ้านเราอากาศสบายนะคะ อากาศสบายไม่ร้อนมากอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าอากาศร้อนเราก็ไปนั่งอยู่ริมทะเลอะไรแบบนี้นะคะ สบายสบายค่ะทุกคน ฝั่งนู้นก็จะเป็นเรือชาวประมงเยอะนะคะ Nadaมองไปใต้สะพานฝั่งนู้นนะคะ มีเรือชาวประมงเยอะค่ะ แล้วก็มีบ้านเรือนเยอะนะคะ อยู่ตามชายหาดนะคะ บรรยากาศก็อย่างที่เห็นเลยนะคะทุกคน สวยงามมากค่ะ นี่นะคะ สวยมากทุกคน สวยมาก สะพานสารสินนะคะ จังหวัดภูเก็ตนะคะ พามาเที่ยวค่ะทุกคน พามาเที่ยวสะพานสารสินกันนะคะ ช่วงเช้าบรรยากาศก็อย่างที่เห็นเลยนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นบ้านคนนะคะ เป็นมีเรือค่ะ ฝั่งนู้นก็จะมีเรือนะคะ ทุกคน ข้ามไปฝั่งนู้นก็จะเป็นโคกกอยนะคะ โคกกอยจังหวัดพังงาค่ะทุกคน เพราะว่าที่ภูเก็ตอยู่ติดกับจังหวัดพังงานะคะ
พอข้ามสะพานไปก็
ไปอีกนิดนึงก็จะถึงจังหวัดพังงานะคะทุกคน ถึงโคกกอยนะคะ ถึงโคกกอยแล้วก็จังหวัดพังงาค่ะ นี่ Nada พามาเดินฝั่งนี้นะคะทุกคน นี่ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นเรือประมงเยอะนะคะ เรือหาปลานะคะทุกคน คลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมและมาเป็นกำลัง